เครื่องมือชุดนี้จะมี ตัวดูดจานไฟนะครับ แล้วก็ตัดโซ่สเตอร์ แล้วก็บล็อกเขี้ยวถอดน็อตยึดชามคลัตช์นะครับของลูกค้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดูดจานไฟใช้ได้ทุกรุ่นของพวกตระกูลเวฟนะครับ เวฟร้อย เวฟ เวฟร้อยสิบ เวฟร้อยสิบไอ เวฟหนึ่งสองห้า อาร์ เอส เวฟหนึ่งสองห้า ไอ ปาวาน msx พวกนี้ใช้ได้ เลยนะครับ เกียร์จะมีสองข้างในแบบมีมีสองแบบนะครับ อันนี้เกลียวหยาบ อันนี้เกลียวละเอียดนะครับ แล้วก็ พี ซี เอ็กซ์ Nouvo Mio NMAX ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวตัดโซ่สเตอร์นะครับ เป็นเหล็กเหนียวอย่างดีนะครับ เป็นงาน Made in Thailand นะครับ ใช้ตัดโซ่ สี่หนึ่งห้า สี่สองศูนย์ สี่สองแปด พวกนี้ ตัดได้เลยนะครับ เป็นเหล็กอย่างดีนะครับ แล้วก็บล็อกเขี้ยว ตัวนี้จะเป็นแบบเขี้ยวนอกนะครับ ใช้ถอดน็อตยึด ชามคลัตช์พวกตระกูลเวฟนะครับ เวฟร้อย เวฟหนึ่งสองห้า ปลาวาน msx ครับ แฟนทอม โนวา แดด เอ็น เอส อาร์ พวกนี้ครับ พวกตระกูล Honda นะครับ ข้างหลังจะเป็น ช่องต่อบล็อกสี่หุนได้เลยนะครับ พวกไขควงต่อก็แก๊กสี่หุนบล็อกลม นะครับ เหล็กเหนียวอย่างดีนะครับ ของ ทางร้าน TBR Racing Tool อู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างนะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ ส่วนเครื่องมือพิเศษอื่นๆ ที่ต้องการใช้ซ่อมรถจักรยานยนต์รถยนต์สอบถามได้เลยนะครับ